คนนี้ไงเนทเฟื่องฟูหนุ่มดาวโซเชียลที่วิจารณ์การจากไปของแตงโมนิดาจนทัวร์ลง เรียกว่าเป็นที่พูดถึงบนโลกออนไลน์เป็นอย่างมากสำหรับเนทเฟื่องฟูเชิดตระกูล ดาวโซเชียลมีเดียที่เรียกว่ามีผู้ติดตามหลักแสนบนโซเชียลมีเดียที่เขามักจะสร้างคอนเทนต์ตลกๆบนโซเชียลอยู่เสมอ โดยสาเหตุที่ทำให้เขากลายเป็นที่พูดถึงกันอย่างมากมาย หลังจากที่เขาได้ออกมาวิจารณ์เรื่องราวการเสียชีวิตของนักแสดงสาวมากความสามารถอย่างแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์อย่างรุนแรง จนทำให้ชาวเน็ตรู้สึกไม่สบายใจ และไม่พอใจกับการแสดงออกของเน็ตไอดอลคนนี้เป็นอย่างมาก ความเห็นของเขานั้นแต่ละโพสต์เรียกว่าทำร้ายจิตใจของแฟนคลับ และคนที่คอยสนับสนุนนักแสดงสาวเป็นอย่างมาก ทางเขาได้โพสต์ว่าสิ่งที่เกิดเป็นความประมาทของตัวเอง โทษใครไม่ได้ เพราะที่ผ่านมาก็โทษคนอื่นหมด พอพลาดพลั้งมาก็ทำคนอื่นลำบาก ตลอดจนเขายังโพสต์วิจารณ์เรื่องราวความรักทั้งอดีตจนถึงปัจจุบันของดาราสาวอย่างหยาบคายมากๆ จนเรียกว่าโพสต์หลายๆอย่างของเขาเรียกทัวร์ลง จนเกิดแฮชแท็กแบนเนสขึ้นมาทันทีจนในที่สุดเจ้าตัวออกมาโพสต์ขอโทษ ก่อนหน้านี้ชื่อของเนทเฟื่องฟูนั้นกลายมาเป็นที่รู้จักบนโซเชียลมีเดียจากการที่เขาได้แชร์เรื่องราวของตัวเอง ที่สามารถเปลี่ยนแปลงลดน้ำหนักจากเคยหนัก 156 กิโลกรัมเหลือ 75 กิโลกรัมในช่วงปี 2564 ที่ผ่านมา จนกลายเป็นที่รู้จักบนโลกออนไลน์อย่างกว้างขวางนั่นเอง ขอขอบคุณข้อมูลเนเชตโกนภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ